สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเนื้อทองอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากำลังเดินทางไป เพชรบูรณ์ค่ะ จากสระบุรีเราใช้เส้นทางสระบุรีหล่มสักนะคะ เออวันนี้ทำไมรถเยอะเนาะ ใช้เวลาเดินทางจากสระบุรีไปอำเภอชนแดน อ่าประมาณสี่ชั่วโมงค่ะรถรถเยอะค่ะรถเยอะ วันนี้วันเสาร์เขาออกเที่ยวกัน ใช่เราก็ลืมไปว่าวันนี้วันเสาร์ค่ะ <laughs> เขาออกเที่ยวกันค่ะ ใช้เส้นทางเส้นทางอ่า ช่องเขาขาดนะคะ รถเยอะค่ะ อ่า มันตรงกับวันหยุดต่อเนื่องหลายวันเนาะคนเขาก็ออกไปเที่ยวกันค่ะ รวมทั้งเราด้วยค่ะ รถติดค่ะรถติด แต่ว่าเราใช้เส้นทางนี้ประจำเราจะรู้วิธีหลบหลบเลี่ยงรถติดนะคะ อ่าอันนี้คือผ่าน พุแคค่ะพุแค เราจะขับตรงไปที่ อ่าสวนพุแคนะคะแล้วเราก็จะไปยูเทิร์น ตรงหน้าอ่าสวนพฤกษศาสตร์พุแคค่ะ ถ้ารอตรงนั้นก็มัน มันมันช้า รถติด สวน พฤกษศาสตร์พุแคนะคะ น่าเที่ยวนะคะ เราจะมาบ่อยมาออกกำลังกายกัน คนส่วนใหญ่ก็จะมาวิ่งออกกำลังกายค่ะ ข้างในก็ร่มรื่นเย็นสบาย สถานที่น่าท่องเที่ยวนะออกกำลังกายค่ะ นี่ค่ะถ้าคนประจำขาประจำจะรู้ค่ะ แต่ เพราะคนในพื้นที่เอ่อถ้าคนในพื้นที่ก็จะรู้ว่าวิธีหลบเลี่ยงรถติด ก็จะมายูเทิร์นตรงนี้ละค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอ่าบันทึกการเดินทางนะคะ เดินทางการท่องเที่ยวไปเที่ยวค่ะไปเที่ยวเพชรบูรณ์อำเภอชนแดน ขึ้นเขาค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ อ่าเป็นคนที่ชอบภูเขานะคะ ชอบมากๆค่ะภูเขาค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบมันแบบบรรยายไม่ถูกอ่ะ อ่าถ้าขึ้นเขาอ่ะ ชนแดนนะคะ บรรยากาศดีดี บรรยากาศเหมือนอ่าสวิตเซอร์แลนด์สองค่ะมีแต่หมอก หมอกคลุมบรรยากาศดีมากค่ะเดี๋ยวจะเก็บคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เอาเจ้าไข่ต้มออกมาเล่นก่อนค่ะ ไข่ต้มไม่เคยได้ไปไหนหรอกครับ วันนี้ยายพาไปเที่ยว อย่าดื้อเหมือนพงศธรนะ พงศธรขี้ดื้อเอาไว้ก่อน ให้ไข่ต้มออกมาชมวิวก่อนเนาะ ไข่ต้มไม่เคยออกมา ไข่ต้มอยู่แต่ในกะลา เออ เป็นไง เห็นวิวแล้วเป็นไง ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมไข่ต้ม ตื่นเต้นครับยาย โอ้ไข่ต้มไม่เคยเห็นภูเขาเลยครับยาย ตื่นเต้นจังเลยครับยาย ไข่ต้มไม่เคยเห็นภูเขา โอ้โห โอ้โห วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อันนี้เรากำลังเข้าสู่ช่องเขาขาดค่ะ ไปดูความอลังการว่าทำไมเขาถึงตัดถนนได้อะ รถติดค่ะท่านผู้ชม แถมยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกค่ะ ดูวิวข้างทางนะคะ ลมชมวิวค่ะ <laughs> ดูที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ นี่กำลังขึ้นเขาขาดค่ะ ไปดูเขาผ่าน อ่าทำถนนสร้างถนนผ่านภูเขาสองลูกนี้ค่ะ ภูเขาสองลูกนี้ค่ะ ก็เรียกว่าเขาขาดค่ะ ชมวิวไปนะคะ นี่นะคะผ่านช่องเขาขาดแล้วค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีจังเลย จริงๆแล้วมันเป็นภูเขาแบบอ่าถนนค่อนข้างชันนะคะ ค่อนข้างชันแต่ว่าเรานั่งอยู่ในรถเราจะไม่รู้อะค่ะ วิววิววิวสวยมากเลยค่ เอาวิวมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ผ่านช่องเขาขาดแล้วค่ะ ภูเขาทั้งลูกแล้วค่ะ แต่พาครึ่งค่ะ ทำถนน กำลังลงเขานะคะ ไข่ต้ม โอ้ยไข่ต้มตื่นเต้นค่ะ แต่กล้องมันไม่ได้แบบว่าแต่กลับหน้ากลับหลังได้อะ จะให้ดูหน้าไข่ต้ม ชมวิวไปเลยค่ะ ชมวิวไปพลางๆก่อนค่ะ กำลังลงเขานะคะ วิวดีมากเลย สวยงาม ยายเป็นคนที่ชอบภูเขานะคะ ชอบมากๆ
ขยี้ใจสาวแม่นางนางไม้ ส่งกระใส
เอาแค่ไม่นั่งดูภูเขาได้ทั้งวันเลยค่ะ
อยากใกล้
เป็นคนชอบ ชอบ
แม่นเจ้า
ชอบภูเขา
สิมีลูกติดก็บ่ได้ผิด พูดใดใด สวด
เราดูวิวข้างทางนะคะ อ่า ช่วงหน้าฝนเนี่ย เราจะมองไปตรงไหนมันก็จะเขียวจะอุ่มไปหมดแล้วค่ะ มันดูแล้วมันสบายตาค่ะ สีเขียว มันสดชื่น
เธอเคยปานมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา ใจได้พูดรักรักพี่ ได้ไหม พี่
โอ้
ขอสัญญา
รถโยก ภาพสั่นก็ขออภัยด้วยนะคะ
จะรักแก้วตาจนชีพมาลาย
อยากให้ดูวิวค่ะ
ให้เธอ คนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ อนาคต
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะโอ้ยดูป่าข้าวโพดกันค่ะ ดูป่าข้าวโพดค่ะปลูกข้าวโพด ว้าวสวยจังเลย ค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชม ช่องเนื้อทองนะคะ โอ้ เห็นวิวค่ะวิววิวสวยมากค่ะ
หัวใจพี่ดวงนี้ ยอมให้เธอ
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะขอบคุณสำหรับ การรับชมและติดตามและกดติดตามชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ